จริงๆ หนูทำอะไรพี่โน่ก็อยู่เคียงข้างตลอดเหมือนกัน คนอาจจะเห็นอีกด้านมากกว่าเขารู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าเราเป็นห่วง เราคงไปวิ่งตามทุกกระแสหรือว่าเอาใจไปอยู่กับตรงนั้นอย่างเดียวมันก็คงไม่ใช่เขาใจเย็นมากค่ะใจเย็นมากจนบางทีหนูก็รู้สึกว่าหนูเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ว่าก็ดีค่ะดีมากเขาก็ทำให้เราใจเย็นไปด้วยเลย สบายๆค่ะ ปล่อยไปตามธรรมชาติ ก็ปรับมันจะเป็นเรื่องก็แค่แบบปรับจูน เพราะว่าต่างคนมันก็โตกันมาคนละแบบ พี่โน่เคยพูดว่าแบบมันไม่ได้มาจากการแบบฉันจะจีบเธอหรืออะไรเงี้ย มันคือการรู้จักกันมาเรื่อยๆ แล้วมันก็เลยสบายอะค่ะเพราะมันไม่ได้คาดหวังว่าอีกคนต้องเป็นแบบไหนหรือเราต้องทำอะไรอะมันก็เลยเป็นตัวเอง มาตั้งแต่แรกจนวันนี้ก็ยังเป็นตัวเอง ก็ไปเรื่อยๆ ตามสบาย ตามธรรมชาติ หนูว่ามันคือรู้จักกันมากขึ้นนะคะเพราะถ้าจะบอกเข้าใจกันมากขึ้น แต่เดี๋ยวมันก็ต้องมีเรื่องให้กันมันเข้าใจกันไปอีกในแต่ละวันแบบมันไม่ได้หยุดเติบโตแค่นี้ เป็นคนแบบใจร้อนกว่า แต่ไม่ได้แบบว่าโวยวายจุกจิกไม่ใช่ แต่แค่เป็นคนใจร้อนกว่าคือหนูอะไรเขาใจเย็นมากค่ะ ใจเย็นมากจนบางทีหนูก็รู้สึกว่าหนูเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่ว่าก็ดีค่ะดีมาก เขาก็ทำให้เราใจเย็นไปด้วยเลยเขาสงบมากแบบสงบแบบเย็นมาก มันก็มีบ้างแหละค่ะที่แบบทะเลาะกัน แต่ว่ามันไม่ได้ทะเลาะกันแบบทุบกันค่ะ ปรับจูนดีกว่าค่ะ ว่าแบบเราเป็นแบบนี้นะ คุณเป็นแบบนี้นะ งั้นเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาพูดอะไรเขาจะคิดถี่ถ้วนจนหนูอ่ะกลายเป็นคนพูดไม่คิดไปเลยในบางที เพราะเขารู้สึกว่าเวลาพูดไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้ คือเขาเป็นคนอย่างนั้นนะคะ บางทีหนูคุยอะไรด้วยจริงจังเขาก็เป็นอย่างนั้น หนูต้องลุ้นว่าจะตอบอะไร <laughs> แต่ซึ่งดีค่ะ มันก็ทำให้หนูปรับตัว เพราะเมื่อก่อนคิดปุ๊บพูดเลย จนแม่บอกว่าแบบใจเย็นๆ ซึ่งหนูก็รู้สึกว่าหนูก็ดีขึ้นเรื่องนี้ ถ้าตอนหนักมากๆ ไม่ได้พูดอะไรอะค่ะ แต่ก็แค่ทำก็คืออยู่ตรงนั้นเฉยๆ บางทีมันก็ไม่รู้จะพูดอะไร แต่ว่าเราก็อยู่ตรงนี้แหละ จริงๆ หนูทำอะไรพี่โน่ก็อยู่เคียงข้างตลอดเหมือนกัน คนอาจจะเห็นอีกด้านมากกว่าก็คือให้กำลังใจกันนะคะ เขารู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าเราเป็นห่วง แต่มันมีการคุยกันบ้างนะคะ แต่แค่บอกว่ามันไม่ใช่ topic หลักเฉยๆที่แบบคุยกันบ่อยอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรารู้ได้คือตัวเราเองว่าเราทำอะไรอยู่ เราเป็นยังไงอะไรเงี้ย เราคงไปวิ่งตามทุกกระแสหรือว่าเอาใจไปอยู่กับตรงนั้นอย่างเดียวมันก็คงไม่ใช่อะแบบเราก็คงต้องทำงานทำหน้าที่ที่เราทำอยู่ต่อไปให้ดีด้วย เขาก็เป็นขี้อายกับทุกคนบ่อยๆอยู่เหมือนกันนะในบางเรื่องแบบถ้าจะให้อยู่ดีเขามาเต้นเขาก็ไม่ทำมันแล้วแต่เรื่องอะค่ะพี่โน่เนี่ยอยู่ในชีวิตประจำวันเขาไม่เต้นไม่อะไรเลยนะคะ แค่ให้ร้องเพลงให้ฟังก็เขินแล้วหมายถึงแบบแต่พอขึ้นเวทีมันเหมือนมันเป็นที่ของเขามั้งคะมันเลยแบบว่าเต็มที่แล้วมันนะคะเวลาทำงานแสดงพี่โน่ก็จะเป็นอีกแบบอย่างเวลาเขาเล่นบูเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเล่นเองหมดคือเขาเป็นคนเต็มที่มากอะค่ะก็อันนั้นก็เป็นห่วงในอีกทางนึงแต่ก็หนูก็เข้าใจได้อีกเพราะมันคือการทำงานเขาก็รู้ว่าอะไร safe ไม่ safe สำหรับเขาแหละ อยู่กับปัจจุบันดีที่สุดแหละหนูว่าหนูก็ยังอยากสนุกกับสิ่งที่ทำเขาก็เหมือนกันมันยังไม่ได้ต้อง plan อะไรอะค่ะหนูไม่ได้ชอบ plan ชีวิตขนาดนั้นด้วยค่ะคือตอนนี้สิ่งเดียวที่หนูโฟกัสคือชีวิตหนูครอบครัวหนูแบบการทำงานหนูคนรอบข้างแค่นั้นนะคะก็ถ้ามันดีมันก็เป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเองแหละค่ะมัน fix ไม่ได้อะหนูยังแบบ 100% มากกับชีวิตตัวเองอะมันเลยยังไม่ได้ไปคิดแบบ part อื่นหรือว่า step ไหนหรือว่ามันต้องเป็นแบบไหนเดี๋ยวมันถึงวันไหนวันนั้นเดี๋ยวมันก็จะรู้เองแหละไม่มีใครรอใครค่ะทุกคนก็ใช้ชีวิตของตัวเองหนูไม่รู้ว่าอีก5ปีหนูจะเป็นคนยังไงหนูไม่รู้ว่าอีก10ปีหนูจะเป็นคนยังไงแค่ตอนนั้นมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ให้มันเป็นแบบนั้นแล้วอะไรที่มันจะพอดีกับเราก็ให้มันอยู่กับเราก็แค่นั้นเองตอนนี้มันโอเคกันมันเข้าใจกันอยู่ด้วยกันแล้วมันดีอะไรเงี้ยมันก็โอเคค่ะ ละครสะใภ้สาย strong ก็ตามชื่อค่ะเป็นลูกสะใภ้ที่ strong มากเพื่อมาสู้กับแม่ผัวต้องเอาคืนอะไรบางอย่างเพื่อสอนให้เขารู้ว่าการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นให้มันสุขสงบเนี่ยมันเป็นยังไงแต่มันก็ระหว่างนั้นมันก็จะมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปด้วยไม่ใช่แค่แบบจะมาสู้กันอย่างเดียวนะหลายๆอย่างมันก็จะเติบโตไปตามตัวละครด้วยอะไรเงี้ยคือแบบพี่หน่อยเต็มที่มากแล้วก็ตลกมากเวลาเอาคืนกัน <laughs> คือถึงในฉากมันจะเป็นการแบบจริงจังแล้วอยากจะเอาชนะให้ได้สนุกมากค่ะเพราะแบบเวลาฟัง blocking ที่ผู้กำกับจะให้เล่นอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยมันเจ๋งดีอะค่ะวิธีการเอาคืนของแต่ละคนเลยไม่ได้เกรงแบบตัวเกรงอะค่ะแต่มันจะเกรงใจอะค่ะที่จะแบบต้องลงไม้ลงมือต้องจับแขนต้องแบบทำอะไรที่มันถึงเนื้อถึงตัวอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกแบบเกรงใจอะไรเงี้ยกลัวแม่เจ็บในเรื่องก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะเลยค่ะเพราะว่าบางอย่างก็เป็นเรื่องที่เราสู้ไม่ไหวบางอันก็เป็นเรื่องเขาสู้ไม่ไหวถ้าหนูเจอแม่ผัวแบบนี้โอ้โหเพราะเขาเอาเรื่องหนักอยู่เหมือนกันนะมันต้องอยู่ที่ตัวของสมมติว่าตัวเรากับคนข้างๆเราด้วยนะแบบถ้าคนข้างๆเขาไม่ได้เข้าใจสิ่งที่เราเจออยู่เราก็คงเหมือนสู้อยู่คนเดียวก็ไม่สู้ดีกว่าเลยก็ไม่อยากเจอแบบนั้นแต่คิดว่าไม่เจออยู่แล้วหนูว่าแวดล้อมหนูดีนะแม่ก็ไม่ใช่จะห่วงหนูเลย แม่คือไปเลยลูก โชคดีค่ะ ไม่ค่อยเจอคนรอบตัวที่ขัดแย้งกันขนาดนั้น มันไม่ใช่ว่าการเป็นแบบแม่ผัวแบบนั้นเป็นสิ่งที่ผิด เขาอาจจะเจออะไรมาที่ทำให้เขากลายเป็นคนแบบนี้ก็ได้ ซึ่งมันต้องใช้ความรักและความเข้าใจที่จะไปกันต่ออะไรเงี้ย